เสร็จแล้ว อันแน่นๆ เลยเด้
แน่นแล้ว
เดี๋ยวมันสิเลื่อน อย่ามันเลื่อนนะ
เยี่ยมนี่ก็ มันก็แน่นแล้วนี่เลย
เฟอร์นิเจอร์มันเด้วะ มื้อนั้นเฮามามันมีเฟอร์นิเจอร์บ่ ขอบข้างไหม
มีอยู่
ก็ดี
มีแต่ตาราง
มีแต่ตาราง
แต่ว่ามันตกดู
โตตอดตอด
ครับ อย่างเท่
ของเรามันรถแห่เด้
ฮะ
ของเรามันบ่มีเสียงติดๆอ่ะ ของเราบ่มีเด้บ่ได้สัมผัสเด้เพราะว่าติดๆๆๆ
เอาติ๊กเกอร์มาติดได้ไหม
หลังมันก่อนเขามาติด อ่าบ่ทันเอาจริงเด้ยังคันท้ายตัวนี้
ก็คันนี้ก็งานดิบนะครับนี่ 93นะครับขยายปากเป็น105นะครับ พร้อมเกี่ยวครับมีข้าวให้เกี่ยวไหมครับตอนนี้ มีบ่น้าปังเที่ยวนี่
บ่มีเลยครับ
นี่โซนไปนี่มีอยู่เป็น
ครับมีแต่แถวพุ่นแหละแถวเขต หนองบัวแถวเขตตะกี้
ปกติขัดเกี่ยวน้าปังต้องใส่หนวดเดิมแล้วครับ โตหนวดตัวเก่าอยู่ไสล่ะอยู่บ่
ตัวเก่าอยู่ในถุงเก็บไว้
เออ มันสิเกี่ยวดีกว่าหนวดตัวนี้ไหมขัดเกี่ยวหน้าปังนะ ก็พร้อมจวดครับตัวนี้พร้อมเกี่ยวแล้วครับนี่ ครับถ้าใดสนใจก็ โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์093นะครับ328นะครับ7704นะครับนี่ ไหนติดให้เบิ่งนำแน่
แน่นดีเนาะ
ครับนี่ใครสนใจก็เบอร์โทรนี้ครับตามนี้ครับ Facebook ก็ตามนี้ครับ โทรมาได้ครับ สนใจทำแบบไหนครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นงานดิบนะครับ ก็ นี้สีเดิมๆครับไม่ได้ทำสีนะครับ ก็เอาเรียวๆแบบนี้ครับก็แบบนี้ก็ดีครับถูกประหยัดนะครับ
กูก็บ่เข้าใจ
ทำหมดไม่เยอะนะครับตอนนี้
อันนี้ก็ซ้ำไถกบไว้ก็แค่ขาดแล้วมาเรียกซื่อๆนี่หว่า
ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
อันนั้นก็